ครับก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี กันอีกคือเก่านะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองนะครับครับก็ขอกราบสวัสดีกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านที่ติดตามอาจารย์ yodsianparuay นะครับ ครับวันนี้อาจารย์มีโอกาสนะครับมาอัดคลิปวิดีโอนะครับมาแบ่งปันแนวทางนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางกับบอกการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะว่าแนวทางจะตรงกับผลฮานอยบอนะครับ ซึ่งแนวทางครับก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะเบิ่งเป็นแค่ความบันเทิงนะครับความสนุกสนานเท่านั้นนะครับเนาะ แนวทางก็คือแนวทางนะครับเนาะซึ่งอาจารย์ก็ บ่รู้ว่าแนวทางจะตรงกับ ผลฮานอยบอนะครับที่อาจารย์ ได้คำนวณออกมานะครับเนาะ การสลับเลขธูปนะครับอาจารย์จุดได้ตัวแรกนะครับมื้อนี้นะครับเลขธูปปูนะครับ อ่าตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่นะครับเนาะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะ อ่าบ่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ อ้าวให้เบิ่งกันเอานะครับเนาะซึ่งอาจารย์ก็ เบิ่งไปตามที่เห็นนะครับเนาะ สี่แล้วก็หนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางอาจารย์มื้อนี้นะครับอาจารย์จะให้วิ่งรูดไปอยู่ที่สี่กับห้านะครับเนาะ สี่กับห้านะครับวันนี้นะครับ สายหมักเมอยนะครับเนาะสายหมักเมอยนะครับ สี่กับห้านะครับวันนี้นะครับ สำหรับตัวเจาะอาจารย์มื้อนี้นะครับ จะตรงกับเลขธูปปู่บ่นะครับซึ่งอาจารย์จะเจาะให้นะครับเนาะ วันนี้อาจารย์เจาะ ไปที่ สี่สามนะครับ ห้าสี่ สี่หนึ่ง เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวมื้อนี้อาจารย์ให้ไปอยู่ที่นะครับ ห้าหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับอาจารย์ให้ไปที่ห้าหนึ่งนะครับ สำหรับเลขธูปปู่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวใดนะครับสำหรับเลขธูปปู่นะครับ ส่วนสามตัวนะครับหางเดียวนะครับ อาจารย์ให้ไปอยู่ที่ ห้า สี่สามนะครับมื้อนี้นะครับหาสี่สามนะครับหางเดียวนะครับเลขคำนวณอาจารย์นะครับเนาะ มาบ่มานะครับ อาจารย์บ่รับรองนะครับเนาะซึ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่ความบันเทิงนะครับ ที่ลงคลิปวิดีโอนะครับอ่า ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อมนะครับเนาะ อ่ามักกะจัดนะครับ ขัดกะเลื่อนพันนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับเลขธูปปู่นะครับ อาจารย์เห็นเป็นทีเลขสี่นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับระวังหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับว่า เลขธูปปู่จะได้ตัวใดนะครับเนาะ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ อ่าบ่เก้ากับศูนย์นะครับ ธูปบ่ไหม้นะครับ ก็เลยขออนุญาตจุด นะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับเนาะ อาจารย์การันตีเลยนะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์กับบ่มีอย่างไรนะครับเนาะ มีเพียงแค่แนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบ ในการคำนวณของอาจารย์นะครับ ซึ่งแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับ การลงทุนกระวังนะครับเนาะ อาจารย์บ่ได้การันตี นะครับเนาะว่าแนวทางจะตรงกับผลฮานอยบ่นะครับเนาะ กะขึ้นอยู่กับดวงน้ำนะครับ เบิ่งเป็นแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ